ขออนุโมทนาบุญวันนี้โยมสมเกียรติและโยม
พิรยา
พิรยาได้มาทำบุญสงกรานต์ปีใหม่ ถวายตุงชัยและก็นำอาหารมาเลี้ยงน้องๆเหมียวก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชู ให้อยู่ดีมีสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอได้ต้องความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุ ครับตอนนี้เมียเมียกินอาหารกันละกินอาหารกันอร่อยอร่อยจุบจับจับจุบจับจับเอาเลยเลย
ไปห้องหนูห้องไป
เดี๋ยวผมไปลองแรงน้ำ โอ้ยไม่ต้องถ่ายคลิป นะ อยากกินละสิท่าคน
สีนี่มอนี่
เอาไปเลี้ยงเห็นไหมไปเลย เอาไปบ้านเลย นี่ลองแรงน้ำให้ก่อนเสียดาย นี่กล้องน้ำนี่ อ๋อเย็นดีเนาะแต่เนาะโอ้นี่ไงกล้องเนี่ย ดีค่ะอาจารย์ดีค่ะ เมียว เดี๋ยวเซลฟี่แมว เซลฟี่แมว
ตัวนี้ก็อย่างกับแมวข้างบ้านนี่งาม
อืม จำมันเดี๋ยวละ เซลฟี่
โอ้อะ โอ้
ของจริงค่ะแมวของจริงค่ะ
โอ้กินแป๊บเดียวหมดแล้ว <laughs> เด็กๆกินกันดีเด็กๆกินอะไรแบบ
เจ้ามันกินเนาะ อธิษฐานเนาะ
สวัสดีค่ะเรามา ก่อเจดีย์ทรายกันนะคะตักบาตรประเพณีพื้นเมือง บ้านเฮาขนทรายเข้าวัด และมีพิธีขนทรายเข้าวัดแล้วก็ตานตุง เอาตุงไปหนีบตรงไหนแบบนี้ ผู้หญิงบนทรายหรือเปล่าเนี่ย สาธุ
ครับขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิดสาธุสาธุ